สวัสดี สวัสดีค่ะ เจ๊งเหรอ ติดไฟวะตี ติดไฟวะตี เออ เพื่อซ้อมเนาะ เพื่อมองการ เปิดการมองเห็นเนาะ
ก็เป็นตักสามตา
จั่งสิมองเห็นเนาะ เอ้ย มีแล้ว รูป พอได้บังฝน พอได้บังฝนครับพี่น้องค่ะ โอ้ ใหญ่อยู่เด้ ใหญ่บักคักเลย ใหญ่บักคักเลย ใหญ่บักคักเลยพี่น้องค่ะ ตอนนี้กำลังทำการติดตั้งไฟนะคะ ติดตั้งไฟเพื่อเปิดการมองเห็น <laughs> เพื่อเป็นการมองเห็นนะคะ บรรยากาศทั่วไปครับพี่น้องค่ะ พาชมบรรยากาศในสำนักงานเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ ยามแลงๆ นะคะ ก่อนที่ถึงเวลานัดเนาะ ตอนนี้ก็ 1 ทุ่มโดยประมาณนะคะ อีก 1 ชั่วโมงลูกๆ ก็สิเข้ามาซ้อมกันนะคะ แดนเซอร์ซ้อมวันแรกนะคะพี่น้องค่ะ
บ่แม่น เขาเต้นข้างหน้าแถวหนึ่งเด้ เขาเต้นข้างหน้าแถวหนึ่ง
โอ้ย บ่มีหรอก
เนี่ย ห้อยเต้นเขาเนี่ย
ห้อยเต้นมีต้องคู่บ้านแหม โอ้ย โจมากัน
10 คนเลย
เวลาฝนตกแล้วก็แล่นมาดิ
เดี๋ยวเราบอก รักพอดีป่ะ
นึกว่าสิขี่รถกระบะไป
เรียกไปยังไงเนี่ย
เอาไปเปลี่ยนน้ำเพราะกระบะไป
น้ำถังมันต้องกระบะไป เปลี่ยนมาสองสามถังเลย เปลี่ยนถังเดียว
แม่เปลี่ยนเป็น 10 เลย
เป็น 10 โอ้ยเนาะ
แม่เปลี่ยนไว้เฮ็ดแนวกินเนาะ มันจะเป็นอีหยัง
มันถังมันบ่มีหลาย ถ้าเป็นถังมันแพงมีสามถัง
อ๋อ
ต้องได้กรอก เพราะอันนี้เฮาถังอันเขาเปลี่ยนบ่ได้เด้ ขาประจำเฮา
มีขาประจำ มีขาไม่ประจำด้วย ขาประจำคือสองขานี้ใช่ไหม
ขาประจำนี่สองขา
ขาจรนี่
ขาจรก็พูดแล้ว
ขาจรกับรถนี่
เออ นั่นแหละ
ได้คันใดก็ไปคันนั้น
ปากอย่างเดียว บ่ต้องเอาไปปากขึ้นไปทางเชิงเรื่องหมด
ลองเสียบมันก็ได้มันติดบ่
มันบ่ติดเสียแล้ว มันนี่หลอดมันหลอดเสียอยู่สองหลอดหลอดใดหลอดดีหลอดนึงอยู่แต่
เดี๋ยว
ใครเป็นคนเสีย
ตาม
เสียไปมันถึง
กายมันเขียนขอหีบขอมากซะละ มันไปใส่ของ ไปบ้าน ผมมาหาไปบ้านธนาคาร
บรรยากาศ การทำกับข้าวทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำแหน่ เฮ็ดแนวกินแหน่ นะคะ
อีหลี เอาก็เว้าความจริงบ่ได้ตั๋วแต่ว่าซุมื้อนั้นอาบอยู่เฉพาะมื้อคืนนี้นะคะ คุณแหวนหมื่นสุขสีแหบอยู่อำเภอใดจ๊ะ สีแหบอยู่วานอนบอก
แม่น
แม่นบ่ฮึ
แม่นแม่นแม่น
อยู่ประมาณนั้นล่ะ
<laughs> อยู่ประมาณนั้น
อยู่หม่องลิง
<laughs> อยู่ประมาณนั้นก็มีเด้อค่ะ <laughs> เอาแต่สิตอบไป
โอ้ฉันมาปวดเป็นตาย้าน
ฮะ มันแห้งโพดนั่นแหล้ว
มันพรอันนั้นมันพรได้ซ้ำนั้นมันเดี๋ยวมันก็เร่งขึ้นอีก
ฉันนึกว่าเป็นหมอกรรม
หมอกรรมโอ้อีนี่ก็จะเคยออกลูกเนาะ จากคนหมอกรรมเนี่ยมันเกิดอันนี้
ห่วย แม่เจ้ย
อย่าง
เพิ่นมาเอาเจ้าอยู่
บริฉันบ่เคยถือกันกับเสียงอันนี้ยักเทีย
เบาหวานแม่เจ้ยขึ้น
ลงเร็ว
ฮะ
กินข้าวละ
กินข้าวแล้วบ่ โอ้มาลงมาแท้ มันได้แล้วแม่
เอาจักถังอ้อกล่องก้นเสร็จเขาได้
สามถัง
เอามันสิอิ่มบ่พอ
มันได้ซ้ำนั่น
ไปได้ซ้ำนี้เด้อเหนียวถังเขา
เขาบ่เปลี่ยนให้ทางอื่นน่ะ
ถังเขาก็ไปเปลี่ยนน้ำเขาบ่ได้บ่
อืม
บ้านเขาอยู่เซเว่นที
เอาบ่เขาสิซื้อน้ำเขามาอยู่
ใครจะซื้อเข้ามา
เอาก็กับแม่นั้นไง
แม่ไหน
แม่ดอนไง
บอก
แกมีงบน้ำไง โกเห็นโก้บอกว่าโก้โอนให้แม่ดอนแล้วแก
มีพันกว่าบาทเห็นโก้
ใช่ซื้อน้ำซื้อเขามา500ก็เหลือกินแล้วมื้อนี้
มันถังแค่บาทอันเอา
15 บาท
กว่าบาท
15
เอาแล้วอันนี้เอาไปยังไง
ไอ้นั่น
ใช้รุ่นใหญ่เด้อ
ฮะ
ใหญ่เด้อ
ไปใช่
เอา
ไป
ใครอยู่มีผู้ชายพอได้ตาย
มีผู้เดียวก็ใส่ผู้เดียวใส่ง่ายๆฮะ
ผู้ชายกับผู้บ่าวเก่าดอก ผู้บ่าวเก่า
ผู้บ่าวเก่าแม่ตีนั่น
ไอ้ผู้บ่าวเก่ากับแม่มาแต่ปีแรกกับตานี่ปีสองมามันบ่มักแม่แม่ก็เลยไปมักกูใหม่
มันว่า
ไปมักหน่อยกว่าเก่า
มันว่าอั่นแม่ได้นอกใจมัน
มันนั่นน่ะ
อืม
ดังแล้วประธานนี้แห่งเป็นพระเอกแห่งสิค่ะ
อ๋อพี่น้องครับ
พี่น้องทางบุรีรัมย์เพิ่นอยากจ้างหมอลำเพชรลำเพลินกับรถแห่เพชรลำเพลินขับมาสั่น
ยามกลางคืนก็ใส่หมวกใส่แว่นตา
จ้างก็บอกเพิ่นมาจ้างเด้อลูก แม่เจ้ยเต้นอยู่แถวหน้าแม่นบ่ค่ะ แม่นบ่ครับนะอัน เต้นนั่นบ่
ถอดในหมวกกัน
เต้นอยู่สุหม่องสุบอนค่ะ
ถอดในหมวกกัน
เอาถอดบ่ได้หมวกกันน็อก อันบ่แม่นหยังไฟมันเหลื่อมอยู่แล้ว ก็สิใส่บ่หยังแม่ไปตลาด
โอ้
มันฝนตกลิ้นยันหัวอันยันฝนมันย่อยลงมาทั้งนี้
โอ เขามองบ่ทันได้รู้
คุณโซดาน้อย100 ล้านปาด โอ้ยขอเอามาเติมกันในคันนี้มาเติมกันอีกในค่ะทั้งนี้เลยจะสีได้เป็น2 ล้าน
<laughs> เฮ้อหัวสะเถาะ
หัวหน่อยแท้แม่
ห่วย
ไอโก้สายจอบหลวงปู่บอกกลับวัดดี
คิดพ้อเนาะเพิ่นว่ามาตืมกันแหน่อยู่นี่ก็สิได้2 ล้านพะนะ
โอ้ย
หน้าบ้านก็อยากมืดแหน่จักหน่อย
บอสว่าบ่ได้เนื้อบอสว่า แล้ว
บรรยากาศทั่วไปนะคะ ก็สิมืดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่า มันค่ำนะคะบ่ได้เปิดแฟลชพร้อมนะคะ อันนั้นเพิ่นกำลังออกไปเอาน้ำ ไปเอาน้ำนะจ๊ะ ทางนั้นก็จะเป็นบ้านนักดนตรี ทางนี้ก็จะเป็นบ้านนักดนตรีนะคะ ดู ว่า อยู่ด้วยกันกี่คน มาเบิ่งกันค่ะพากันเฮ็ดอิหยังอยู่พี่น้อง อยู่ด้วยกันกี่คนสองคน จานต้อมกับจานโดน คือคุมโปงดีแท้
ไอชานครับ
คุมโปงดีแท
ว่า
้
หนาวครับ
ฮะ
หนาวครับ
เอาหนาวก็ว่าปิดพัดลม
อะไรยุ่งครับยุ่งลาย
ฮะ
ยุ่งลาย
ไรยุ่งคือเปิดไฟเรียกแมลง ฮะ
มันมีหลอดเดียวครับ
โอ้ย
มันไฟมันหลอดขาด
โอ้หลอดขาดเป็นบ่
ครับ
คันมันเป็นอันนี้เป็นไฟหล่อแมลงตัวหล่อยุงโดยตรง ไล่ยุงอยู่ดิ มันก็เป็นไฟไล่ยุงได้ล่ะสีเหลือง
แม่นบ่
เออคันสีเหลืองยุงบ่มาดิ เออคันสีเหลืองไล่ยุงก็ได้ว่าคัน
ถ้าเป็นสีม่วงเลยครับ
ห้วยเอิ้นยุงค่ะ สีม่วงเอิ้นยุงเข้ามาค่ะคันสีม่วง บรรยากาศสำนักงานก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ กี้นี่เบิ่งอันของพัสดุครับพี่น้องว่ามันเป็นของผู้ใด อ่านเบิ่งชื่อของพัสดุ มีพัสดุมาส่งนะคะ มันเป็นของน้องโม แอดมินโม บรรยากาศครับพี่น้องคะ เบิ่งเอาโลดนะคะ โอ้ จักหน่อยก็สิเป็นบรรยากาศอบอุ่นน้องๆ เขามาซ้อมนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า ฝากพี่น้องกดติดตามเด้อนะคะ พี่น้องคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องขนส่งน้อยเพชรลำเพลินด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง โชคดีมีชัย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า